ข่าวด่วน ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยฉบับที่หนึ่ง มีผลกระทบตั้งแต่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่องมรสุมกำลังแรงจะพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งเพิ่มความระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันทางตอนบนและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังค่อนข้างแรงโดยจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนอันดามันทางตอนล่างและอ่าวไทยทางตอนล่างทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนส่วนเรือเล็กทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ไว้ด้วย จึงขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิดประกาศณวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ห้า นาฬิกากรมอุตุจะออกประกาศฉบับต่อไป สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ห้า นาฬิกา ข่าวด่วน ฝนอ่วม น้ำท่วมเกือบมิดคัน เหตุฝนถล่มหนักมาก จับตาสามปัจจัยฝนมาแรงพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรรุ่งพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน เช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน ติดตามเส้นทางหย่อมความกดอากาศต่ำที่คาดว่าจะก่อตัวในช่วงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม และจะเริ่มส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย สิบสี่ถึงยี่สิบ กรกฎาคม พื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบจากในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้บ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับจากโมเดล จี เอฟ เอส ล่าสุดให้หย่อมความกดอากาศต่ำเริ่มก่อตัว สิบสาม กรกฎาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้นจะเริ่มดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเองและเคลื่อนตัวจากทะเลจีนใต้ทางตอนกลางเยื้องตอนล่างเข้าสู่บริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนกลาง สปป.ลาวทางตอนกลางและเคลื่อนตัวดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงขึ้นและร่องมรสุมให้พาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนหย่อมความกดอากาศต่ำก็จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามานะครับ ที่ด้านของหย่อมลูกนี้จากการคาดการณ์ล่าสุดจะเกิดปรากฏการณ์ฟูจิวาระเอฟเฟกต์คือการดึงดูดกันระหว่างหย่อมที่จะก่อตัวหลังจากหย่อมลูกนี้อีกนะครับ คาดว่าจะก่อตัวบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลางอีกครั้งในช่วงวันที่ สิบหก กรกฎาคมและหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือมุ่งหน้าเคลื่อนตัวเข้าสู่เกาะไหหลำรวมถึงอ่าวตังเกียและประเทศเวียดนามทางตอนบนก่อนที่จะสลายตัวประเทศเวียดนามทางตอนบนนะครับ ซึ่งพายุไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงขึ้นส่วนโมเดล จี เอฟ เอ เช่นกันนะครับที่ด้านของพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเริ่มก่อตัว สิบสาม กรกฎาคมนี้คาดว่าจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับแต่จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงและบริเวณพื้นที่ ที่อยู่ใกล้กับในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำจะถูกในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงทำให้ฝนฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ประเทศไทยเพิ่มขึ้นและดึงร่องมรสุมให้พาดบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตามแนวของหย่อมถ้าหย่อมอยู่ต่ำร่องก็จะพาดต่ำลงมาถ้าหย่อมอยู่กลางประเทศร่องก็จะพาดลงมากลางประเทศและถ้าหย่อมเคลื่อนสูงขึ้นไป ร่องก็จะเคลื่อนสูงขึ้นไปตามไปด้วยนะครับพาดผ่านบริเวณพื้นที่ตามแนวของร่องมรสุมและดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงดังนั้นทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ถึงแม้ว่าพายุจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรงแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ประเทศไทยจะได้รับอิทธิพลจากฝนในสามปัจจัยคือบริเวณพื้นที่ที่ใกล้กับแนวหย่อมความกดอากาศต่ำคือบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามสปป.ลาวทางเวียดนามตอนกลางถึงตอนล่างสปป.ลาวทางตอนล่างและภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกจะได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงลูกนี้และในด้านของการดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะได้รับอิทธิพลคือบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยและด้านรับลมมรสุมบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกส่วนแนวร่องมรสุมที่จะเป็นตัวดึงฝนดึงความชื้นเข้ามาเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเรื่อยๆทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือ พื้นที่ร่องมรสุมจะขยับตามในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆจากบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างของประเทศไทยจะค่อยๆเคลื่อนไปฝั่งกลางของประเทศไทยและฝั่งบนของประเทศไทยดังนั้นตามแนวของร่องมรสุมที่เคลื่อนผ่านฝนก็จะวิ่งเข้าสู่ในด้านของแนวร่องมรสุมฝนฟ้าคะนองก็จะเพิ่มขึ้นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและทางตอนล่างขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศและประกาศคำเตือนกันอย่างใกล้ชิดนะครับที่ด้านของการเตือนในช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดเข้ามาปกคลุมแต่ยังคงมีกำลังอ่อนถึงปานกลางซึ่งมีแนวโน้มที่จะมีกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยก็จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยก่อนอย่างเช่นบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกเมื่อวานนี้โดนเข้าแล้วบริเวณพื้นที่จังหวัดชลบุรี พัทยาอ่วมน้ำท่วมจมบาดาล โดยเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดฝนถล่มหนักประมาณหนึ่งชั่วโมงทำให้รถจมครึ่งคันบริเวณถนนเลียบทางรถไฟ วัดธรรมซึ่งรถเล็กและรถใหญ่รถทุกชนิดห้ามสัญจรผ่านบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเนื่องจากมีปริมาณน้ำท่วมสูง ขอบคุณที่มาเพจชลบุรีระยองและหลังจากนั้น บริเวณพื้นที่พัทยาชลบุรีจากฝนที่ถล่มหนักลงมานะคะภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ทำให้ทั่วทั้งเมืองจมบาดาลฝนถล่มหนักนานนับชั่วโมงถนนหลายสายน้ำท่วมขังรถพังเสียหายซึ่งนะครับดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจสยามชนนิวนอกจากนั้นแล้วในวันนี้ที่ด้านของกรมอุตุนิยมวิทยายังแจ้งเตือนพื้นที่ฝนนะครับ ฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักฝนตกหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ โดยส่วนใหญ่แล้วในวันนี้การคาดการณ์ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับและจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่งในวันนี้ฝนมากที่สุดจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบฝนตกหนักบางแห่งบริเวณเชียงรายพะเยาน่านแพร่พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐมและสมุทรสาคร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ บริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงาและภูเก็ต ต่อไปจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน จะเริ่มจากเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาจะเริ่มจากภาคตะวันออกก่อนนะครับ นครนายก เก้าจุดสี่ มิลลิเมตร สระบุรี ห้าจุดห้า ปราจีนบุรี หกจุดห้า บ้านหนองไฮ แปดจุดแปด สระแก้ว ห้าจุดเก้า พนมสารคาม ห้าจุดเจ็ด หนองว่า ห้าจุดสี่ คลองตะกราว หกจุดสี่ คลองใหญ่ หกจุดสี่ ชุมแสง สิบ แกลง เจ็ดจุดแปด โป่งน้ำร้อน ห้า สอยดาว ห้า ต่อไป สิบห้านาฬิกาเรือเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ พิษณุโลก สามจุดห้า สุโขทัย สอง กำแพงเพชร เก้าจุดสอง บ้านของวิไล หกจุดเจ็ด พิจิตร สามจุดห้า หนองบัว สี่จุดหก นครสวรรค์ ห้าจุดสี่ อุทัยธานี ห้าจุดแปด สระโบสถ์ สิบ หันคา หกจุดสอง วงเวียนสระแก้ว เจ็ดจุดเจ็ด พระนครศรีอยุธยา เก้าจุดเก้า วิเชียรบุรี สาม นครราชสีมา สี่จุดเจ็ด นางรอง สี่จุดหก สุรินทร์ ห้าจุดสอง ปราสาท สิบจุดห้า สังขะ แปดจุดห้า สิบแปดนาฬิกามาเรียวเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ พิจิตร ห้าจุดเจ็ด หนองบัว ห้าจุดเก้า อุบลราชธานี สี่จุดห้า เดชอุดม ห้าจุดห้า ปากเซ หกจุดสอง หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ